7 หรือ 6 โลแล้ววันนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย
ประวานมันอึกเลย
ละหนึ่งตัวละ 2-3 วันติดต่อกันนะฮะดักไข่ตรงนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่สวย อ่ะ ลง กำมังไป โอ้อยู่ติดกันเลยใช่ไหม ลงไปแล้ว3 ตัว โอ้3 ตัวอยู่ที่เดียวกันเลย นี่โอ้ได้เลยติดต่อกันเลยเห็นไหมล่ะบอกไม่บอกว่าไม่มี5 ตัวเลยที่เดียวอ่ะ นี่3 วันแล้วฮะดักไข่ตรงนี้ครับ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้โหรถเยอะช่วงถ่ายคลิปทีไรรถวิ่งผ่านตลอดเลย อยู่ติดกันเลยครับ โอ้โหเพียบเลย หลายตัวเลย โชว์โชว์ นายพรานบอกว่าโชว์เลยครับ
ตรงนี้อะดิ
โชว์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  กำลังเอาปลาออกข่ายอยู่นะท่านผู้ชม วันที่2โอ้โหเพียบเลย เป็นระยะระยะเลย โอ้ตัวใหญ่อยู่ เวลาเข้าเป็นฝูงเลยเนาะ
ปลาอะไรขึ้น
ปลาช่อนเลย มาอีกแล้วตัวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ ได้ปลา นี่ โอ้หลายตัวเลย โอ้แถวนี้มันมาเป็นฝูงเลย
ฮะ
มาเป็นฝูงเลยวะ
มาตรงนี้นะ
ฝูงปลา
ซิกแซกอยู่นี่เหรอ
โอ้ได้โอ้ยติดต่อ กันเลยท่านผู้ชม ยิ้มเลยนายพรานยิ้มเลยฮะปลาหลายตัวเลยตรงนี้ เอา โชว์เลยโชว์เลย โอ้หลายตัวเลย
สวย
นายพรานยิ้มเลยฮะ มาทุกวันนะท่านผู้ชม มาทุกวัน ต่อไปนี้จะมาทุกวันนะเราก็จะได้ถ่ายทำทุกวันนะครับ
วันได้ทุกวัน
หาทุกวันได้ทุกวัน มีกินทุกวัน
ชีวิตชาวบ้าน หายปูหา
ได้อีกแล้วหนึ่งตัว สวยสวย โอ้เพียบเพียบเพียบ เพียบเลยไม่ต้องขยับเลย โอ้สวยเลยตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้ เพียบเลยปลาเยอะท่านผู้ชม ดูใกล้ๆชัดๆหน่อยอย่างนี้แหละมาทุกวันท่านผู้ชม ได้ชมทุกวันถ่ายคลิปทุกวันเลยต่อไปเนี้ย หนึ่งตัว มีละเห็นลับๆละตัวหนึ่งละ นี่ยกขึ้นมาอีกละ โอ้ติดต่อกันอยู่เว้นแป๊บหนึ่ง โอ้โห ปลาหมอปลา สวยสวยงาม สวยสวยงาม สวยสวยงาม7 หรือ 6 โลแล้ววันนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักดิ
โอ้
น้อยกว่าเยอะ น้อยกว่าเยอะ เมื่อวานมันอึกเลย
เออ